นี่มาวันนี้แจกนี่ให้ อันนี้คือ Rolex Daytona รุ่นที่เขาเรียกกันว่า John Mayer นะครับ หรือว่า Loki นะครับ รุ่นนี้ราคาตลาดอยู่ประมาณ 3 ล้านบาท discontinue ไปปีที่แล้ว นี่ดูราคาในโครโน ตัวนี้3ล้าน2 3ล้าน1 2ล้าน8 2ล้าน7เฉลี่ยประมาณ 3 ล้านกว่าบาทนะครับ หลายคนอาจถามพี่วัวแจกทำไมพี่รวยครับ มันเหลือครับ ไม่ใช่ครับ พี่อยากจะขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่ช่วยกันเมื่อวานนี้ซื้อรองเท้าพี่ไป 16 คู่ เมื่อวานขายดีมาก ขายได้ 16 คู่วันนี้เลยแจกแม่งเลย Daytona Loki เรือนละ 3 ล้านบาท กติกาง่ายๆครับ คอมเมนต์ก็มาใต้โพสต์นี้ วันพรุ่งนี้ประกาศผู้ชนะ คอมเมนต์ไหนก็ตามที่ไม่มีคนตอบกลับ พรุ่งนี้รับไปเลยครับโลกิ Daytona ถ้าเป็นไปได้ฝากแชร์ด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าที่คอมเมนต์แล้วไม่มีใครตอบกลับอยู่ 6-7 คนทำไงก็
แจก
แจกสัก 6-7 เรือนไหม
ได้ครับริชาร์ดมิลเลยครับ
เพราะมัน Richard Mille ก็ยังเหลือ แล้วก็มีตัว Ice Blue 7-8 เรือนเหลือรวยมากพอดีรวยมากโชคดีครับทุกคนครับ
บ้านด้วยก็ได้ครับ
บ้านอยู่ไหม
บ้านด้วย
เอาพ่อแม่กูไปด้วย ของด้วยเลย